เชียเอ๋ยเชียเอ๋ยฉันเกลียดที่นี่ฉันเกลียดที่นี่จริงๆเลย ต้องมานั่งเล่นเกมนี้จริงๆเหรอวะเนี่ย In S
Final report of the commercial starship Nostromo.
การรายงานครั้งล่าสุดที่มีรายงาน กลับเข้ามา
Third officer reporting.
30 กว่ารายงานทั้งหมด
The other members of the crew,
นักลูกเรือทั้งหมด
Kane,
เคน
Lambert,
แลมเบิร์ต
Parker,
ปาร์เกอร์
Brett,
แบรด
Ash,
แอช
and Captain Dallas
และกัปตันดา ลัส
are dead.
ตายห่ากันหมดแล้ว
Cargo and ship destroyed.
คาโก้ที่เก็บของโดนทำลาย
I should reach the frontier in about 6 weeks.
ฉันออกมาที่ Universe 16
With a little luck, the network will pick me up.
ประมาณ 6 เดือนที่แล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด
This is Ripley,
นี่โคตร
last survivor of the Nostromo.
อนาถเลย ฉัน คือ
Signing off.
คนสุดท้ายที่รอดอยู่ โดยไม่มีสัญญาณอะไรเลย Alien Isolation กลัวหกโขกไหมได้ตอนนี้เลยไหม โอ้โป๊มาเลย ให้มันได้อย่างนี้สิ Use move key to move E to sign in อ๋ออย่างนั้นก็มีสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราบันเทิงใจในนี้ได้นะ ถึงก็รู้ว่าเราเจออะไรอยู่แล้วเราจะเจอ ผมรู้สึกแพนิคและกังวลเล็กน้อยก่อนที่จะออกจากห้องนี้ไป ผมเดินบน3รอบเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนแล้วกันนะ ไป มีหนังสือด้วยไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมาหาหนังสือที่นี่ เรามาเพื่อ จัดการ alien นะเราต้องอาบน้ำก่อนใช่ไหมได้ได้สิ อาบน้ำก่อนก็ได้ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่กันนะ เอาละอาบน้ำพอแล้วล่ะ แค่นี้ก็พอแล้วปกติไม่อาบน้ำขนาดนี้ การได้อาบน้ำในยามที่กดดันอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นเหมือนกันนะ ไปกันเถอะเว้ยตกใจ ผมตกใจ อย่ากดไลค์เสียงดังนะ ผมสะดุ้งแล้วเนี่ย แล้วมันก็เกมอะความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงความกลัวมันแค่สัญชาตญาณทำให้เราอยู่รอดได้เพราะฉะนั้นเรา ไม่ต้องกลัวนะมันแค่เกมเท่านั้นแหละไม่เป็นไรแล้วมันเก่งแค่เกมอะนะ สวัสดีเพื่อน
Ah,
เลฟลี่สวัสดีสวัสดีเอล ตื่นเร็วนะวัน นี้
Well, I don't really need as much sleep as the rest of you.
ฉันไม่ต้องนอนเยอะเท่าไหร่แล้วนะ
I was just in.
Speak to Samuel ได้ละ เขาว่ายังไงบ้างอะ Samuel เราดูนายได้ไหมนายกดอะไรอยู่อะ นายไม่คุยกับเราเลยวะ เราต้องไปแต่งตัวก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องออกไปทางไหนนะ เพื่อนดูเต็มจอด้วยนะเต็มจอด้วยนะ เราแต่งตัวแล้วล่ะทีโอเคละรู้สึกเรา get dress เรียบร้อย เขากด E ไปทำอะไรเรา get dressed แล้วอ่ะเราแต่งตัวแล้วนะเนี่ยเราแต่งตัวแล้วอ่ะ กูปิดหน้าจอกูเปิดหน้าจอปิดเพื่อลดความ panic ในตัว ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดโอเคพอละ ไปได้ ผมรู้ว่าเหตุการณ์มันยังไม่ถึงการเกิดขึ้นนะแต่ว่าผมก็รู้ได้ว่าเกมนี้มันเกมอะไรแล้วผมได้เจอกับอะไรเราจะเข้าไปจอดไหมนะคะ
I believe your contact is Marshal Waits, is that right?
ฉัน ก็มั่นใจ ว่าเราจะได้เข้าไปได้แต่รอการ
I'll hail Sevastopol and arrange
ตอบกลับจากมาเชลอยู่นะ
Let's get this done.
โอเคค่ะได้เลยไม่ต้องกลัวนะมิสเท
Routine.
เลอร์
In and out.
ทำงาน ไป
Connor, how are we doing?
ไม่ต้องวนหรอกนะ โอเคทำหน้าที่ได้ดีแล้วเกมก็จบลงเท่านี้
Can we see it?
เราเจอมาหรือยังอ่ะ
Switch to monitors.
กลับไปที่หน้าจอสิ
Sevastopol Station. Marshal?
มาเชล มาเช ล
Marshal, this is the Torrens. Say again?
นี่ทอเล่นนะพูดอีกทีหน่อยสิสเตะสัตขึ้นรบกวนเยอะบะเลยเออ เฉยดูสาวสิเพื่อนแม่งฟังสาวสิว่าเอ้ย
Samuel's suit with a radio booster.
เหมือนการ สื่อสารจะพังไปนะเราต้องไปที่นั่นด้วย ตัวเราเอง
I can only keep the Torrens in transit for 24 hours.
ประมาณ24 ชั่วโมงนายต้องอยู่ที่บนนั้นนะ
Safe trip.
ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะ
My God, Ripley.
ไม่อยากจะ เชื่อริปลี่
You're doing good, Tick.
ทำไม่ดี โอ้บาย
Just keep moving!
แค่เดินทางไปไปต่อไปต่อ อย่า panic เทเลอร์ริปลี่จับไว้ เอ้ย เอ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ ถ้าเป็นฉากในหนังไม่ต้องเลือดสาดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ซามูเอล เทเลอร์ ตอบทีมีใครอยู่บ้าง ครับ โอเคแล้วเข้ามาได้แล้ว ขอเปลี่ยนชุดหน่อยนะ ฉันกลับมาชุดเดิมแล้ว โอเคละ โอเค โอเคไป let's go ฉันพร้อมแล้วล่ะ โอเคสวัสดี ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในยานอวกาศจริงๆว่ะซาวแม่งแบบ เซอร์ราวมากๆกูใส่หูฟังคิดถูกไหมวะเนี่ย What the hell โอเคช่องอากาศที่เราไปได้นะ ผมว่า ใครดูครึ่งจออย่าดูครึ่งจอนะขอบอกเลย ควันเยอะชะมัดเลยล่ะ โอเค แบบนี้ได้นะ โอเค ขอบใจมากกูรู้แล้วว่าเกม horror แหละไม่ต้องบิวขนาดนี้ก็ได้ ผมรู้สึกได้เลยมันอยู่แถวนี้นี่แหละ น้อยผมรู้สึกเหงื่อออกที่มือ ออกแรงมากๆ What the heck What the hell เอาเลยเต็มที่เลย จัดมาเลย R to active ขอบใจมากเลยล่ะ คิดถูกแล้วใช่ไหมที่มาเล่นเกมนี้ผมรู้สึกเริ่มคิดไม่ถูกแล้วตอนนี้ ผมบอกเลย ไม่เอาซิเราไปยังไงเรากด C to crouch โอเค เราขอคืนได้ไหมอ่ะอันนี้เราขอคืนได้ไหมไม่ได้ด้วยไม่เอาก็ได้วะ หวงจริง ไอ้เหี้ยมืดจังมันมืดจังอ่ะในเนี้ยมันมืดจังเลย
Anyone here?
สวัสดีมีใครอย่างนี้ไหม ความกลัวเป็นแค่สิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง เอาชนะความกลัวให้ได้ นั่นละวิธีการของมนุษย์ละ เอาทางนี้ไปได้ อันนี้คืออะไรเนี่ย generator เราเห็นปุ่มกดแล้วอยากกดจังเลยขอกดหน่อยนะ โอเคละได้การแล้ว วู้ เราอยู่บนยานเซเวสเตอร์เปิล ก่อนถูกไหมเนี่ย มาเลย พร้อมแล้วมาเลย มาเลย มาสิ ไฟตกอ่ะเมื่อกี้ไฟตกไม่กล้าไป <laughs> ไฟตกอ่ะไม่กล้าไป มาเลย โอเคมันแค่หางตาผมแค่สงสัยไปเองแหละ ใครดูคอยดูใครดูอยู่ ใครดูอยู่ดูเต็มจอนะอย่าดูครึ่งจอนะ
The Torrens.
เสียงอะไรเนี่ย ทอเรนเหรออ๋อยานทอเรน ฉันอยู่นี่
Here, Verlaine!
เอ้าไอ้เหี้ย
Damn it!
เอาโดนล็อก อ๋อกูจะเป็นลมกูจะเป็นลม ไฟดับ ไฟดับ ประตูล็อกไฟดับ ขอบใจเลยล่ะ ขอบใจเลยล่ะ We need help เราต้องการความช่วยเหลือโอเคได้ฉันมาช่วยพวกนายแล้วล่ะ ฉันต้องช่วยตัวเองด้วยตอนเนี้ย มาสิ ปั๊มปั๊มสามโอเคละกดมา ปุ่มปั๊มปั๊ม generator นั่นใครนะ อ๋อหลอดไฟนี่เองขอบใจมากเลย ขอดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นี่หรือเปล่าไปได้โอเค ขอบใจมากลงไปได้ลงไปเลยล่ะ ผมเกลียดที่นี่จัง ผมเกลียดที่นี่จัง เสียงอะไรอ่ะ What the hell แล้วกูมีแค่ torchlight เนี่ยนะ เออมาเหอะมาเลย เป็นแป๊บนึงนะแป๊บนึง ไป รู้สึก โอเคแล้วมาโหที่นี่ได้แล้ว หันหลัง110 องศาโอเคไม่เจอ ซึ่งว่าปลอดภัย หรือว่า alien มันอาจจะเป็นแค่ข่าวลือก็ได้นะ
This whole damn place is falling apart.
ทำไมที่นี่ถึงพังขนาดนี้ได้แล้วเนี่ย เอามาเลย ขยะขยะอะไรมาให้หมด อย่างน้อยแล้วก็มี torchlight อยู่ในมือเราหนึ่งอัน มาเลย alien ฉันพร้อมแล้ว กูจะดุ้งให้ดูกูจะดุ้งให้ดูเลยล่ะ มาเลย alien ฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันมีแค่ torchlight ฉันจะฟาด torchlight ใส่หน้านายเลย alien มึงมาสิ alien มึงมาเลย มาเลย alien ฉันเห็นคนไปทางซ้ายเมื่อกี้ฉันว่ามันน่าจะใช่คนนะ เขาไม่น่าจะทำอะไรฉันหรอกฉันมี torchlight หนึ่งอันฉันน่าจะแลกเปลี่ยนกับเขาได้นาย torchlight อะไรไหมเรามี torchlight ให้นายนะเอา torchlight เราไปใช้สักสิ ผมว่าน่าจะดีเหมือนกันนะ ขอบใจมากเลย เอาล่ะพี่เราสตาร์ทไฟอีกรอบหนึ่ง กับเสียงแมวร้องอีกหนึ่งตัว ได้เลย มาเลย alien ฆ่ากูตอนนี้แหละ ฆ่ากูตอนนี้แหละบอกเลยตอนนี้แหละฆ่ากูดีที่สุดละมาเลย มาเลย alien นายต้องฆ่าฉันตอนนี้เท่านั้นแหละนายถึงหยุดฉันได้ alien ถ้านายไม่หยุดฉันตอนนี้นายจะไม่มีโอกาสแล้วนะเพื่อน เพราะฉันเนี่ยคือ the best แห่งนักบินอวกาศที่จัดการ alien มานักต่อนักแล้วล่ะได้รู้หรือเปล่า alien นายอยู่ไหนเหรอ ฮะฉันจะเอา torchlight ฟาดใส่หน้านาย การถือ torchlight อย่างนี้ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้น เหมือนว่าผมมีถือพระคุ้มครองไว้หนึ่งองค์อะนะตอนนี้ torchlight หลวงพ่อ torchlight ช่วยฉันด้วยละ ช่วยผมด้วยละกันนะหลวงพ่อ torchlight ขอบใจเลย ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยผมรู้สึกเสียหลังตลอดเวลา ดูนะข้างนั้นสิข้างในมีคนตายด้วยแหละ เขาตายได้ยังไงนะอยากรู้จริงๆ torchlight คือทุกสิ่ง <laughs> จังหวะนี้ขอบคุณคุณแฮมคุงด้วย torchlight คือทุกสิ่งอะ torchlight เป็นทุกอย่างแล้ว <laughs> ฉันขอถือไว้เลยแล้วกัน แล้วก็มีอะไรถือในมือไม่ให้เหงาอะนะ ใช่ไหม torchlight คุงใช่ไหม torchlight นายอยู่กับเรานะเพื่อนนายก็มีนายอะไรอยู่กับเราไม่ทิ้งเราไปไหน ขอข้ามศพเลย นะ
It's gotta be the exit up ahead.
อ๋อนั่นไงทางออก Get through the main door ฉันรู้สึกไม่เหงาขึ้นแล้วแหละขอบใจมากเลย torchlight คุง torchlight นายมีความเห็นว่ายังไงบ้างกับเกมนี้นะ ฉันคิดว่านายจะเลือกเกมผิดแล้วล่ะ <laughs> ขอบใจนะ torchlight คุง เขาเปิดน้ำทิ้งไว้ด้วยล่ะ น่าจะประหยัดน้ำบ้างนะรัฐบาลยิ่งจนๆอยู่ มีคนตายด้วยล่ะ
Oh, fuck.
ฉันเริ่มเห็นลางไม่ดีแล้วล่ะตอนนี้ ฉันต้องเข้ารูนี้ไปด้วยนะแต่ว่าฉันขอทำใจก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันขอเปิดวิทยุก่อนแล้วกันนะ โอเคฉันพร้อมแล้วฉันจะไปแล้วไปเลย ความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ฉันไม่พร้อมจะขึ้นไปอ่ะฉันขอทำใจแป๊บนึงนะ ไปเลย ริบลี่คุง torchlight คุง นี่กับฉันนะ torchlight คุง ถ้าเจอมันในกระฟาร์มเลยนะ torchlight torchlight attack ไม่เฮ้ย เอาแล้วถ้าผมตายตรงนี้ก็ขอโทษด้วยนะ ขอแท็กหน่อยนะ โอเคขอบใจเลยนะไม่มีแล้วนั่นไงล่ะแคลงของเราแต่ผมยังไม่หยิบผมรู้สึกว่าถ้าหยิบแล้วมันจะต้องมีโจทย์ไม้แน่ๆเลย สวัสดีนะ ยิมอยากมากับเราด้วยแล้วมันก็โคตรน่ากลัวเลยล่ะ โทษทีนะ
I think I need this more than you do.
ขอฉันละกันนะเพื่อน ฉันว่านายไม่ได้ใช้แล้วล่ะ torchlight คุง อยู่กับฉันนะ torchlight คุง อ๋อแล้วขอบใจมากเลยเพื่อน นายด้วยนะถึงว่านายจะเป็นผีแล้วนายก็ต้องอยู่กับฉันนะ งั้นนายก็ไม่ทำร้ายฉัน ฉันรู้แล้วล่ะ โอเคขอบใจเลยล่ะ ซึ้งเลย torchlight คุงเห็นไหมฉันทำได้รู้หรือเปล่าฉันก็เก่งเหมือนกันนะเพื่อน ฉัน save แล้วนะ torchlight โอ้ย กูจะคุยทอดไลคุงได้ทอดไลคุงขอบใจนายมากเลยนะข้างล่างนี้นะคนตายเป็นเบือเลยล่ะไม่รู้เขาโดนอะไรตายกันแต่เราคงจะไม่พลาดเหมือนเขาหรอกนะรู้ไหม นายดูนั่นสิทอดไลท์ ที่นี่แม่งไม่มีอะไรให้เราไปไหนได้เลยนะเห็นประตูนั่นไหมทอดไลท์คุง เห็นประตูนั่นไหม นั่นแหละที่เราต้องไปล่ะเพื่อน ประตูนั่นแหละที่เราต้องไปนายจำไว้นะถ้าฉันพานายไปนายต้องเปิดประตูช่วยฉันด้วยเข้าใจหรือเปล่า โอเคไปเอาละทอดไล่คุงเราฉันว่าเราน่าจะไปต่อได้คนตายที่นี่เพียบเลยละเราดูคนตายหน่อยไหมล่ะ ดูที่หน่อยแล้วกันเขาคงไม่ว่าอะไรเราอะนะ เอาคนนี้แค่ถุงเขาเยอะมากเลยเห็นไหมทอดไลท์เห็นไหมทอดไลท์โอเคฉันว่าพอแล้วล่ะ ฉันเปิดประตูแล้วนะ ฉันเปิดประตูหน้า alien นะฉันเปิดประตูแล้วนะ ฉันเปิดประตูแล้วนะ <laughs> คุณวี
Stay still.
อ๋อขอโทษด้วยเพื่อนโอเคครับโอเค
Now turn around.
โอเค โอ้ฉันกำลังหันไปเพื่อนใจเย็นๆหน่อยนะ โอ้
I'm Ripley.
ฉันลิป ลี่
Where'd you come from?
มาจากไหนลิปลี่
Ripley.
Off station. A ship.
ข้างบนสถานี
There's no ships here.
มียานอวกาศอยู่ที่นี่
There are now.
ตอนนี้มีแล้ว โอ้ข่าวดีนี่
Because things are not so good here.
รู้ไหมรู้ไหม
Something blew just now, rocked this whole place.
บางอย่าง ที่นี่มันทำให้เราแย่ไป หมด
I saw it.
ฉันเห็นนะฉันเห็นแล้ว
But lady,
แต่รู้ไหมสาวน้อย
that's the least of our problems.
มันไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วล่ะฉันเข้าใจ
Something's on this station. Something you wouldn't believe.
บางอย่างบนสถานีบางอย่างที่เธอไม่จะเชื่อ
You get it?
นักฆ่าน่ะเธอเขานายก็จะได้บอกฉันรู้ฉันรู้นายใจเย็นหน่อยสิ
Okay.
นายคุยกับทอไลท์ฉันไหมจะมีทอไลท์นะ
What's your name?
นายชื่ออะไรอะ
Axel.
อักเซลอะ
I was building with two colleagues.
นายทอไลท์ฉันไปได้นะ
EVA. We got separated by the blast.
ฉันมาจา ก EVA นะเราถูก แยกกันจากระเบิดอะ
Can you help me find them?
นายช่วยฉันหาเขาได้ไหมทำไมล่ะ
Because you seem to know your way around.
No, I mean, why?
เพราะว่าเขารู้ว่าเราต้องไปที่ไหน
What's in it for me?
A place on the ship.
สถานที่บนเรือนี้
How do I know I can trust you?
ทำไมเธอรู้ว่าฉันต้อง ไว้ใจเธอได้
I need to find comms. I need to contact my ship.
ฉันต้องการหาคอม ฉันต้องการ การติดต่อ จากสถานีนี้ ขอคืนด้วย ขอบใจเลยล่ะ
This is your lucky day.
นี่เป็นวันที่ดีของเธอนะ ขอบใจมากเลย Axel
Sweetheart.
อ๋อ Object คือ Head to the transit link with Axel
Come on, I don't want to stick around here long.
เอากำลังเปิดครับกำลังเปิดพี่ใจเย็นหน่อยนิดนึง นายคุยกับทอไลท์ฉันหน่อยไหมฉันมีทอไลท์นะ นี่ torchlight นี่ไหมล่ะ torchlight นี่สวยใช่ไหมล่ะนายดูสินายดูสิเอ็กเซลคุงนี่ torchlight ฉันไหม นายดูสิ torchlight ฉันสวยใช่ไหมล่ะ นี่แหละฉันเพิ่งเจอเขาวันนี้เลยเขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยเขาอยู่กับฉันตลอดเวลาเลยล่ะ นายน่าจะรู้จักเขาไว้นะ เนี่ยเอ็กเซลนี่ torchlight นะโอเคไปกันต่อได้
What?
อยู่ใกล้ฉันไว้
Hey, don't move.
Oh, okay. We're not looking for trouble. Who are you?
แม็กเจอ ปัญหา คุณเป็น ใครน่ะ
I'm John. This is Ringo.
ฉันจอห์นนี่ลิง โก้
They're just some assholes. We haven't got time for this. Come on, Jana.
เราแค่ต้องการเวลาน่ะ
We're trying to get to comms. Can you help us?
นาย ผู้นายช่วยฉันได้หรอ
We don't need their help. Don't tell them anything.
ไม่ต้องบอกเขา
I've got the elevator working. Jana, let's go,
ฉันต้องการให้ ลิฟต์นี่ทำงานนะ
okay?
มาเถอะทำงานต่อเถอะเจน่า
I'm sorry.
ฉันขอโทษนะ โชคดีเลย
Good luck.
What the hell was that about?
นั่นอะไรนะ
Why are you so damn aggressive?
ทำไมนายถึง aggressive จัง
Everyone from the ship's scared, keeping to their own.
อะ
Safer that way.
นั่นเป็นทางที่ดีสุดแล้วทุกคนไม่งั้นทุกคนก็จะวิ่งมาหาเราอะ การจู่โจมคือการป้องกันตัวที่ดีที่สุด
Keep the noise down here. There might be people around.
I'd appreciate it if you told me what the hell was going on.
ฉันจะดีใจมากเลยที่นายบอกฉันว่ามัน
Right now.
Listen,
เกิดอะไรขึ้นที่นี่นะ
when we get to the ship, we can kick back,
ฉันจะบอกเธอว่าเรากลับไปที่เรือได้นะ
hold each other's hair, and chat
ทุก อย่างเลยแหละแต่ว่าตอนนี้
all you want.
อยู่คุยกันได้ไหม
Yeah, when we get to my ship. I need to know what's going on.
ได้แต่เรากลับไปที่
Right
ทหารเรือของเราฉันอยากรู้ทุกอย่างเลยตอนนี้
fucking now!
Like I said,
โอเค
there's a killer.
อย่างที่ฉันบอกที่นี่มันมี
Killer.
นักฆ่าอยู่
What does that even mean?
I ain't saying, but it's here,
นักฆ่าเห รออะไรเหรอ ฉันไม่รู้เหมือนกันแต่
picking us off one by one.
ว่า
What are you saying?
มันจะหาเราหนึ่งต่อหนึ่ง
A psycho? A person?
No, something else. A monster.
monster นะสัตว์ประหลาดเลยล่ะสัตว์ประหลาดนักฆ่าที่มันไล่ฆ่าเราทุกคน ผมว่านายจะไปถูกแดกนะในหัวโล้นคุงเอ็กเซลฉันว่านายเป็นคนดีมากเลยล่ะขอบใจนายมากเลยนะทอไลคุงรู้จักขอบคุณเขาด้วยนะ ขอบคุณนะครับโอเคดีมากครับไลคุง
Shit, we need to move. This way. Get down. This is bullshit, man. You should be looking for a way off. Are you crazy? There's no way off. At least we're safe down here.
ทอดไลท์เห็นฉันไหม
But how long?
ทำไมเขาหลบกัน นะ
What if they come for us? Then we shoot the crap out of them. Now shut up. You're making me nervous.
เอาไงต่อ
Trouble. We'll have to go round them. Follow me.
โอเคฉันตามอยู่ Axel เพื่อนนายนำไปเลยเพื่อน ฉันนึกว่าฉันจะต้องมาที่นี่คนเดียวซะแล้วนะขอบใจมากเลย Axel ที่นายอยู่กับฉันนะ Pick up flashlight ฉันได้ไฟฉายไปแล้วล่ะเพื่อน ขอบใจนายมากเลยนะ ใช้ยังไงละไฟฉายเลยเนี่ย
Just be careful not to flash it around. We don't want to get caught. Let's go.
ได้ไปต่อก็ได้ นำไปเอ็กเซล
Hold on. What's the emergency? Someone else has been here. Everyone, stay alert. Keep your guns tight. Shoot anyone you don't know.
ยิงทุกคนที่ เธอไม่รู้จัก
Stick around while I check our stock.
แล้วก็อยู่ใกล้กันไว้เข้าใจไหม
They're armed. Too many of them to take on.
เขามีอาวุธนะ มากด้วย
Take on?
เอายังไงนะ
We've still got to get through there. The door on the end.
เราต้องผ่านไอ้นี่ ประตูอยู่ข้างหน้าเราเอง ไปยังไงอะ
Let's try a distraction. The generator. If that went down, we'd be able to check it out.
ดึงดูดความสนใจด้วย generator
You're smaller than me. You'll make less noise.
ให้กูไปเนี่ยนะ ให้กูไปเนี่ย นะ
Which one of you checked our supplies last? I can't hack much more of this.
มันปิดยังไงล่ะเนี่ย ขอโทษทีนะเพื่อนฉันจะดับไฟละขอโทษทีนะ
Can barely remember a time when I haven't been
The fuck just happened?
ไปยังไงต่อละทีนี้
Generators died.
It just turned itself off? No, somebody's here.
Check it out.
How did it end up like this?
ไอ้เหี้ยกูต้องไปยังไงเลยเนี่ย
Everyone
Coming, is there? This place falls apart more every day.
What was that? Shit! Something's out there!
โอ้ตู้บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย วิ่งวิ่งริบลี่วิ่งริบลี่ริบลี่วิ่ง
Let's keep it down. They're still close by.
Excel วันนี้ Excel Excel ตามฉันมา Excel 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 นายอยู่ไหนล่ะ Excel เพื่อน ฉันอยู่นี่แล้วนะ
Nice work, Ripley.
ทำงานให้ดีริบลี่ โอ้เกือบตายแล้วเพื่อนเอ้ย โอ้นายทำได้ดีมากเลยสัตว์ไร้คุง
How much further?
อีกไกลไหมเนี่ย
Transit.
ไปต่อสิ Excel นายไม่นำฉันนำนะเพื่อน
It's powered down. The assholes have cut us off. Got it. We need to activate both consoles at the same time to open it. I'll do this one. You go to the one on the other side.
โอเคได้ได้ได้
On three.
พร้อมไหม
1,
one
2,
two three
3.
อุ้ย
Axel, behind you.
หลังนาย Excel หลังนายโอ้ย ช่วย Excel ช่วย Excel ก่อนช่วย Excel ก่อน Excel เพื่อนฉันกำลังไปฉันกำลังไป Excel ฉันกำลังไป
Get here now! I've got the thieving son of a bitch! You bums think you could take what you...
เอ้ยเอ้ย ฟาดได้เอ้ย เอ้ยเอามัน Excel เอามัน
Fuck.
ไอ้บ้า เอ้ย
Let's go. The others are on their way.
ไปกันเถอะ
We need to go! Now!
เราต้องไปแล้ว
Oh, you bastard!
Move it!
ไปเลยสิไปสิเพื่อนมึงอย่าบังกันไปแล้ว
Shoot him!
ไปสิ
Shit, I think he's dead.
Excel นายโคตรบ้าเลย Excel
They killed him.
Come on!
Cutscene
You killed that guy!
ไหน ค่ายนั่นบ้าน
Because he was going to kill me,
เหมือนพวกนั้นจะฆ่าฉัน
you saved my life.
นะ ฉันแค่ต้องการรักษาชีวิตฉันไว้
This is about survival.
นี่เป็นการเอาตัวรอดได้เข้าใจหรือเปล่าล่ะ
Do you understand?
นายเข้าใจฉันใช่ไหม ฝนอะไรเนี่ย
Hear something.
ได้ยินอะไรบ้างหรือเปล่า
I hear something.
ฉันได้ยินบางอย่าง
Axel?
แอ็กเซล
What have I got on me?
มันอยู่บนชั้นได้ไงน่ะ ไอ้เหี้ย เอือก เอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ What the hell เรา transition ไปทางไหนอะ
Gotta keep moving.
ไปต่อเราต้องไปต่อ เชียเอ๋ยเชียเอ๋ยฉันเกลียดที่นี่ฉันเกลียดที่นี่จริงๆเลย ทำไมซาวแล้วเหลือไม่ซาวแล้วเหลือไอ้เฮียซาวไม่ไปอะซาวไม่ไป อ๋อฉันรอดแล้วล่ะฉันรอดแล้ว ฉันรอดแล้ว อ๋อฉันรอดแล้ว โอ้ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามด้วยละกันนะครับ ขอตัด part ตัวนี้ก่อนละกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปผมเพื่อนก็สามารถติดตามได้นะครับทั้งใน Facebook YouTube ก็มีนะครับผมก็จะตัดลงใน YouTube ด้วยก็ถ้าเพื่อนชอบเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยละกันครับผมเต้ยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนละกันพบกันใหม่ไลฟ์หน้าครับผม สวัสดีนะครับบ๊ายบาย